ไม่รอช้า ซนฮึงมิน คุยตัวต่อตัวกับหนึ่งแข้งทีมชาติไทย หลังจบเกมคัดบอลโลก ซนฮึงมินแนวรุกทีมชาติเกาหลีใต้ยืนคุยกับหนึ่งนักเตะทีมชาติไทยอย่างเป็นกันเอง หลังจบเกมคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก นัดล่าสุด วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ควันหลงจากการแข่งขัน ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง กลุ่ม ซี นัดที่ สี่ ซึ่ง ช้างศึก ทีมชาติไทยเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานแพ้ โสมขาว ทีมชาติเกาหลีใต้ไป ศูนย์ต่อสาม ทั้งนี้หลังจบเกมมีภาพซนฮึงมินกองหน้าทีมชาติเกาหลีใต้ที่ทำไปหนึ่งประตูในเกมนี้ ยืนคุยกับศุภชัยใจเด็ดอย่างเป็นกันเอง ถือเป็นมิตรภาพดีๆระหว่างนักเตะทีมชาติไทยกับทีมชาติเกาหลีใต้ จากผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้เกาหลีใต้มี สิบ แต้มนำจ่าฝูงกลุ่ม ซี ขณะที่ทีมชาติไทยมี สี่ คะแนนจาก สี่ นัดอยู่อันดับ สาม ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐครับ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวกอสซิปดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ